สวัสดีครับวันนี้ธรรมชาติบำบัดนะครับพาพี่น้องได้มา ล้างมือตัวเองนะครับ หลังจากที่เราทำเทปูนเสร็จแล้วครับ มือของเราก็อาจจะดำหรือว่าปูนกัดนะครับนี่ของผมเสร็จผมล้างเสร็จแล้วนะครับ สีมันก็เลย ดูสดใสนะครับ ผมก็ เราใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ล้างปูนที่กัดมือเรานะครับ จะช่วยได้นะครับผม ครับผมอันนี้คือธรรมชาติบำบัดนะครับ ปูน เราเทปูนเพื่อเสร็จนะครับ ผม นี่กำลังทำปูนอยู่นะครับ เราจะดูวิธีแก้นะครับว่าเวลาปูนกัดที่มือเรานะครับทาปูนนะครับ เราจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ ผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมี คุณลุงจะมาแนะนำให้กับเรานะครับ โอเคนะครับ อันนี้คืออันนี้ <laughs> น้ำส้มสายชูนะครับ
น้ำส้ม
เวลาที่ปูนทำงานเสร็จแล้วสรรพคุณอะไรนะครับวะ
ล้างมือไม่ให้ปูนกัดมือ
โอเคนะครับ เราเอาน้ำส้มสายชูนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ นะน้ำส้มสายชูมาล้างนะครับ จากการที่เรา มือติดปูนอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้มือสะอาดขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเราจะถ่ายทำอีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้มือดูดีขึ้นสวยขึ้นนะครับมาดูมือผมนะครับมาน่ะนี่มือผมครับ ฝากถูให้หน่อยป่ะโอ้โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับดูสิโอ้สีเปลี่ยนจริงๆนะ <laughs> โอ้เปลี่ยนจริงๆนะครับดูสิ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้นะครับสูตรนี้ใช้ได้นะครับ น้ำส้มสายชูไม่ใช่ไว้กินอย่างเดียวนะครับ ผมมาถูมือก็ได้นะครับ ผมมันถูอ๋อน้ำส้มสายชูถูนะครับเมื่อกี้เต็มเลยนะครับ ดูว่า จะดีขึ้นไหมครับ ผม โอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้ง กำลังจะแห้งนะครับ นี่น้ำส้มสายชูนะครับ กับ ถูเพื่อฆ่า ปูนนะครับ ที่เกาะอยู่ ตามมือตามนิ้วนะครับ ผม โอเคนะครับ ธรรมชาติบำบัดในวันนี้นะครับ ง่าย ๆนะครับ ถ้าใครทำงานแล้วก็ปูนกัดที่มือนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ ง่าย ๆนะครับ จะทำให้โอ้มันดูดีขึ้นจริงๆนะครับ สังเกตดูมือผมอะครับ มันดูแบบ ดูมีน้ำมีเนื้อนวลนะครับ ผมขอบคุณครับ
White now is brown.
ว้า ว
Now is brown. White because of cement. Now my skin is brown. Yes. The same color.
Yeah.
But the smell <laughs> is asim vinegar.
<laughs>